กระษัยลิ้นกระบือ ชายอายุ 57 ปี มีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว ให้ร้อนให้จับเป็นเวลา ท้องจุกแน่น กินอาหารไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายผอม ท้องใหญ่ ถาม จงบอกขั้นตอนในการรักษา 1. ชักประวัติ นายกอไก่ อยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีอายุ 57 ปี อาชีพรับจ้างงานก่อสร้างทั่วไป มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ให้ร้อน จับไข้เป็นเวลา ท้องจุกแน่น กินอาหารไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอม และมีท้องพองใหญ่ 2. การตรวจร่างกาย ตรวจยะกนัง วงเล็บ ตับ ตำแหน่งของตับ ตับอยู่ชายโครงขวา มีตับแก่อย่างหนึ่ง ตับอ่อนอย่างหนึ่งติดต่อกัน การตรวจตับ การตรวจตับ ตรวจใต้สวาบข้างชายโครงขวา เอานิ้วสอดเข้าไปตามชายสวาบให้ตลอด ทั่วชายโครง ถ้าตับปกติจะไม่ปรากฏที่แลบหรือเป็นก้อนอย่างใด การตรวจยะกนัง เอามือซ้ายคว่ำลงบนชายโครงแล้วเอามือขวาค่อมมือที่คว่ำนั้น ถ้ามีเสียงดังติ๊กติ๊กรู้สึกโป่งไม่ทึบอย่างนั้นเป็นปกติ ส่วนตับที่พิการมีเสียงดังปุ๊ปุ๊และฟาม ไม่แน่นและบางทีมีเสียงแกร่งแข็งกระด้าง 3. การวินิจฉัย กระษัยลิ้นกระบือ กระษัยลิ้นกระบือ เกิดเพื่อโลหิตลิ่ม ติดอยู่ชายตับ เป็นตัวแข็ง ยาวออกมาจากชายโครงด้านขวา มีสันฐานดังลิ้นกระบือ กระทำให้ครั่นตัว ให้ร้อน ให้จับเป็นเวลา ให้จุก ให้แน่น บริโภคอาหารไม่ได้ นอนไม่หลับเป็นนิจ ให้กายซูบผอมแห้งไป 4. ตั้งตำรับยารักษา ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด มีตัวยาคือ สมอไทย สมอดีงู แสมสาร แสมทะเล ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก บอระเพ็ด รากชะพู เกลือ อย่างละหนัก 10 บาท ดีปลี สะคราญ รากเจตมูลเพลิง กระเพรา แก่นลั่นทม ใบมะขามส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ดอกคำฝอย ยาดำ ดินประสิว หนักอย่างละ 5 บาท เทียนทั้ง 9 หนัก 2 บาท ฝักราชพฤกษ์ 3 ฝัก 5. วิธีปรุงยา นำตัวยาทั้งหมดต้มรวมกัน 6. วิธีรับประทานยา รับประทานวันละ 3 ครั้งก่อนอาหาร เช้ากลางวันเย็น ในวงเล็บ เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบา ครั้งละ 2-3 ช้อนโต๊ะ 7. ให้คำแนะนำคนไข้ ทานยาตามที่หมอให้ไปและพักผ่อนให้มาก 8. ติดตามผลการรักษา อีก 7 วันให้มาพบหมออีกครั้งหนึ่ง